สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทอฝันบุญยง รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งหกหนึ่งสี่สี่แปด นะคะ วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์เรื่องไฟป่าในประเทศโปรตุเกสนะคะ นำเสนอ ดรณัฐพล มหาวิกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสารบัญ สารบัญเราจะมีคำนำ แล้วก็สารบัญที่มาและความสำคัญของปัญหา วัตถุประสงค์ของปัญหา พื้นที่การศึกษา ข้อมูลและเครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง ผลการศึกษา การอภิปรายและการวิเคราะห์ผลการศึกษาและสรุปแล้วก็อ้างอิงค่ะ ที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะ ไฟป่าโปรตุเกสนับพันนายกำลังพยายามดับไฟป่ารุนแรงที่เกิดขึ้นในภาคกลางของประเทศ โดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้ว ยี่สิบ ราย เหตุเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเหตุไฟป่าทำให้มีผู้บาดเจ็บไปแล้ว ยี่สิบ ราย รวมทั้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง แปด นาย ไฟป่าทะลุขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยลุกไหม้ สาม จุดในเขตกาสเตโล บรังโก ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงลิสบอนไปทางตะวันออกเฉียงเหนือราว สองร้อย กิโลเมตร ประกอบกับลมที่พัดแรงทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว เผาผลาญพาหะนับร้อยคัน รวมทั้งรถตักดินของกองทัพที่ถูกส่งมาช่วย เหตุไฟป่าทำให้เจ้าหน้าที่ได้ที่ต้องอพยพประชาชนอย่างน้อยหนึ่งหมู่บ้านด้วย อย่างไรก็ตามในวันอาทิตย์ เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมไฟป่าได้แล้ว สอง จุด สาเหตุของการเกิดปัญหานะคะ เนื่องจากมีสภาพอากาศอบอุ่น มีป่าหนาทึบ และได้รับผลกระทบจากลมแรงจากมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ ความสำคัญของปัญหานะคะ ส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อผู้คน สิ่งมีชีวิต สิ่งแวดล้อมต่างๆ และยังส่งผลต่อโลกอีกด้วย โดยไฟป่านั้นจะทำให้เสียการเผาไหม้อย่างใหญ่มากมาย จึงส่งผลให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมาก วัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะ เพื่อศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับไฟป่าโปรตุเกส ผลกระทบของไฟป่าว่าส่งผลอย่างไรต่อคน สัตว์ สิ่งของ สิ่งแวดล้อม สภาพอากาศ แล้วก็โลกนะคะ สาม เพื่อศึกษาเกี่ยวกับการวิเคราะห์ไฟป่าที่เกิดขึ้นในประเทศโปรตุเกส สี่ เพื่อศึกษาถึงอุณหภูมิความชื้น ความกดอากาศ สภาพอากาศ ของบริเวณที่เกิดไฟป่าและโลกณเวลานั้น พื้นที่การศึกษานะคะ เขต เขต กาเตโลบังโก ประเทศโปรตุเกสค่ะ ข้อมูลและเครื่องมือที่ใช้นะคะ ข้อมูลไฟป่าโปรตุเกสจากอินเทอร์เน็ต สอง ข้อมูลจาก อีลานไฟนะคะ สาม โน้ตบุ๊ก สี่ โปรแกรม Jupyter Notebook ค่ะ แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ ทฤษฎีเกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดไฟป่า สอง แนวคิดเกี่ยวกับผลกระทบและความเสียหายจากไฟป่าต่อสิ่งมีชีวิต สาม แนวคิดและผลกระทบความเสียหายจากไฟป่าต่อสิ่งแวดล้อม สี่ แนวคิดกับผลกระทบจากไฟป่าต่อโลก ห้า แนวคิดของอุณหภูมิ ความชื้น ความกดอากาศ สภาพอากาศที่เกี่ยวกับการเกิดไฟป่าโปรตุเกส ต่อไปหน้าที่สามนะคะ จะเป็นผลการศึกษา อันนี้เราทำการ Jupyter นะคะ ทำการพลอตกราฟ ภาพนี้ก็จะคือภาพข้อมูลของการพลอตแผนที่แบบรวดเร็ว โดยเป็นการแสดงข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสิบเก้า โดยมีหน่วยอุณหภูมิเป็นเคลวินนะคะ ภาพที่สองคือภาพแผนที่โดยข้อมูลอุณหภูมิในระดับความชื้น แปดร้อยห้าสิบ เอช พี เอ ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสิบเก้า โดยอุณหภูมิเป็นหน่วยเซลเซียสนะคะ ภาพที่สาม ภาพแผนที่เฉพาะพื้นที่โปรตุเกสและโดยรอบระดับความกดอากาศ แปดร้อยห้าสิบ เอช พี เอ ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสิบเก้า โดยอุณหภูมิเป็นหน่วยเซลเซียสค่ะ การอธิบายและการวิเคราะห์ผลการศึกษานะคะ การวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องไฟป่าที่เกิดขึ้นในประเทศโปรตุเกส โดยการใช้ข้อมูลแผนที่จากอิหร่านไฟนะคะ ทำให้ได้ทราบว่าณวันที่เกิดไฟป่านั้นพื้นที่อยู่ในเขตของไฟมีความเสียหายอย่างไร และพื้นที่บริเวณวิเคราะห์นั้นมีอุณหภูมิอย่างไรบ้าง ความชื้นเป็นอย่าง อย่างไร สภาพอากาศ รวมถึงความกดอากาศตรงพื้นที่ที่ทำการวิเคราะห์นั้นเป็นอย่างไร โดยข้อมูลทั้งหมดหามาได้จากการวิเคราะห์โดยการใช้ข้อมูลอิหร่านไฟค่ะ โดย โดยการวิเคราะห์ถึงสาเหตุของการเกิดไฟป่านะคะ สภาพอากาศที่ร้อนและความแห้ง มีกระแสลมแรง พร้อมด้วยภาวะแล้งที่มีอย่างยาวนาน เลยทำให้ไฟป่า และทำให้ไฟป่าลุกลามขึ้นอีกด้วย ดังนั้นผลการวิเคราะห์การศึกษาจึงบ่งบอกได้ถึงข้อมูลต่างๆของการวิเคราะห์ว่าพื้นที่ที่เกิดไฟป่านั้นเกิดขึ้นบริเวณใด พื้นที่ที่เกิดไฟป่านั้นมีอุณหภูมิอย่างไร แตกต่างจากบริเวณที่ไม่เกิดไฟป่าอย่างไรนะคะ สรุปการวิเคราะห์ไฟป่าโปรตุเกสโดยการใช้ข้อมูลอีรานไฟนะคะ และก็ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตทำให้ได้สรุปว่า เกิดไฟป่านั้นเกิดขึ้นที่บริเวณใดมีอุณหภูมิที่สูงประมาณใด รวมถึงความชื้นระดับความกดอากาศ สภาพอากาศและอุณหภูมินั้นมีผลอย่างไรบ้างนะคะ โดยผลทั้งหมดจะได้มาจากการวิเคราะห์ และการวิเคราะห์ได้มาว่าบริเวณที่เกิดไฟป่านั้นมีอุณหภูมิสูงกว่าบริเวณที่ไม่ได้เกิดไฟป่า โดยเปรียบเทียบได้จากอุณหภูมิของพื้นที่บริเวณรอบข้างที่ไม่ได้ประสบภัยรวมถึงวันที่บริเวณที่เกิดขึ้น ความชื้นบรรยากาศที่ต่ำและสภาพอากาศยังร้อนและแห้งแล้ง จึงสรุปได้ว่าข้อมูลที่วิเคราะห์มาดังกล่าวบ่งบอกถึงสาเหตุของการเกิดไฟป่าโปรตุเกสและผลกระทบของไฟป่าโปรตุเกสณพื้นที่ที่ได้รับการวิเคราะห์นั่นเองค่ะ หน้าที่หกก็จะเป็นแหล่งอ้างอิงที่เราไปนำข้อมูลมานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ